วัดความดันได้ครับ พิเศษมาก ๆ เลยนะ เซ็นเซอร์ตรงนี้เห็นไหม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมศักดิ์ครับ
เน่ค่ะ
วันนี้เรามา review นาฬิกาใหม่กันครับ ASUS VivoWatch หก
เย
แกะกล่องนาฬิกาใหม่ครับ
้
ASUS VivoWatch ASUS ก็คือเป็นแบรนด์จากทางไต้หวันเนาะ เปิดดูข้างในกัน ชิบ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 โอ้เขาเรียกว่าเป็นนาฬิกาเพื่อสุขภาพจริง ๆ เลยนะครับ ผมทดลองใช้กันอยู่นะ วัสดุเป็นสแตนเลสนะ สวยดี จับดีมาก ๆ เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างฮะ ดูเรียบหรูดูดีเลยนะ ค่า body composition สุดยอดจริง ๆ นะครับ สามารถวัดน้ำเปอร์เซ็นต์น้ำเปอร์เซ็นต์ fat แล้วก็เอา skeletal muscle ได้นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม อาร์ ในกล่องนี้มีอะไร จุกที่สำหรับปิดตัวของช่องชาร์จนะ นี่ก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดมาให้ด้วยนะครับ สายชาร์จเป็นครั้งแรกเลยนะที่ใช้แบรนด์นี้นะครับ คุณเนะเป็นไงบ้างดีไซน์ของเขา
เรียบหรูสวยงามมาก เน่ชอบขอบเงินเงินของเขาจังเลยค่ะ มันทำให้เวลาเราใส่ไปทำงานหรืออะไรก็ดูดีไปหมดเลย
ก็คือเป็นนาฬิกาใหม่นะครับ Stay in touch with your wellness
มันหมายถึงสุขภาพทั้งร่างกายทั้งจิตใจแบบเป็นองค์รวมเลยคุณสะ
อืม
คือไม่ใช่เฉพาะความฟิตภายนอกว่าคุณมีมวลไขมันเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ครับ อืม
ลึกลงไปกว่านั้นที่ภายในร่างกันนะ
ลึกลงไปอีกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกาย แล้วก็การวัดค่าที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกของนาฬิกานะครับ นี่เป็นเรือนแรกเลยที่เป็นนาฬิกาอัจฉริยะ ที่สามารถตรวจวัดความดันโลหิต และคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ด้วยปลายนิ้วของเราเท่านั้น
เฮ้ยพอรู้ว่าวัดความดันได้คือว้าวเลยอ่ะ เป็นนาฬิกาอันแรกในชีวิตเนที่วัดความดันได้อ่ะทุกคน
<laughs> เป็น เป็นอะไรที่ ใช่เป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมากตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะพาเล่นกันไปนะครับ
ค่ะ ในมุมมองของเนเนี่ยนะมันไม่ใช่แค่นาฬิกาออกกำลังกายคุณสะแต่มันเป็นนาฬิกาเรื่องสุขภาพ
อ่า อืมครับจริงๆ
อืม
ผมว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่งอีกผลิตภัณฑ์แนวหนึ่งที่เราไม่เคย review กันมาก่อน ตอนแรกก็เข้าใจว่ามันเป็นนาฬิกาที่แบบว่าอาจจะคล้ายๆกับที่เคยใช้นะครับ แต่นี่คือความแตกต่างจริงๆ ของนาฬิกาเรือนนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะบันทึกข้อมูลสุขภาพได้ตลอดเวลา คือเราสามารถที่จะใส่นอนได้นะครับ แนะนำเลยก็คือจะต้องใส่นอนนะครับ
คือมันเซ็นเซอร์มันไม่เหมือนนาฬิกาสมาร์ทวอชทั่วไปใช่ไหมคุณสะ
อืม ใช่ มันมีเยอะกว่า
มันถึงได้เป็นนาฬิกาแห่งความ wellness
เราทั้งสองคนซึ่งเป็นนักวิ่งก็จะต้องออกไปวิ่ง จากที่เห็นนะครับ ผมเอาไปทดลองวิ่งกันมากับคุณเนนะครับ ตัวของ Dual Band จี พี เอส ตัวนี้เราทดลองวิ่งกันวันนั้นเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ สิบสาม กิโลใช่ไหมก็ถือว่าตรงกันนะ ตัวที่ทดลองด้วยก็คือตัว Suunto นะครับ ตัวนี้นะฮะที่ผมใช้อีกอีกข้างหนึ่งคือใส่สองมือสองข้าง แล้วก็เทียบกันไปเลยว่ามันระยะมันจะตรงกันหรือเปล่า ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆนะ ห่างกันแค่ประมาณ สองร้อย เมตรอะไรทำนองนี้ ซึ่งมันรับได้นะ มาดูที่สเปคกันบ้างนะครับ ตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ ขนาด หนึ่ง จุดสามเก้า นิ้วนะฮะ แล้วก็เป็น AMOLED อ่าเป็น AMOLED แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่ที่ความละเอียดเขาเรียกว่าเป็นความคมชัดความละเอียดของมันเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยห้าสิบสี่ resolution display นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอนะครับก็ยังให้ความสว่างอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ nit อ่าเป็นความสว่างที่ผมวิ่งกลางแจ้งก็ถือว่าโอเค คุณนึกว่าโอเคไหมตอนที่วิ่งใช้ได้นะเหลือมอง
มองเห็นชัดค่ะ อย่างเช่นเนี่ยตอนเนี้ยนี่ก็ยังเห็นชัดอยู่นะ
อืม เนี่ย ชัดเจนนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะเป็น multi sensor design อี ซี จี พี พี จี บี ไอ เอ แต่ว่ามันจะวัดอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันไปดีกว่า เดี๋ยวเราลองปัดลงจากด้านบนก่อน
ชึบ notification เตือนขอบคุณนะคะมาไลค์กันใหญ่เลย
notification เตือน อ่า เตือนต่างๆนะครับ ไม่มีอะไรนะ
<laughs>
อ่าลองปัดขึ้นดู ปุ่มตรงด้านข้างด้านบนตัวนี้เป็นปุ่ม back ด้วยนะครับ ปัดขึ้นปุ๊บกลายเป็นอะไรฮะ
ชึบ style
สไตล์อ่าลองดูซิ เปลี่ยนหน้าจอนั่นเองนะฮะ อ่าเปลี่ยนหน้าปัด
นี่แบบเข็มก็เท่นะ
อ่ะ แบบเข็มก็สวย เออ น่ารักดีควบคุม
อันนี้สะดวกมากเลยค่ะ
ควบคุมเพลงได้นะฮะ แล้วก็ควบคุมกล้องได้ด้วย
ว้าว
อ่า เราเปิดกล้องนี้ เสร็จแล้วเราก็กดตัวเนี้ย กดตัวเนี้ย มันก็จะถ่ายนั่นแหละ
เนี่ย
เห็นไหม
นี่ไงเมื่อกี้ถ่ายแล้ว
ใช่ นั่นแหละ ก็คือ
สะดวกมาก
มันเป็นปุ่มสำหรับกดถ่ายนั่นเองนะครับ
เป็นรีโมทให้กับกล้องของเรา
ใช่เป็นรีโมท Find My Phone นะครับ ก็คือสามารถค้นหาโทรศัพท์ของเราได้
โทรศัพท์
ด้านขวา widget ต่างๆนะครับ มีอุณหภูมิด้วย อ่าอุณหภูมิ
นี่ชอบหน้าจออันนี้มากเลยดูง่ายดี
ใช่ดูง่ายนะ มันใหญ่นะ alarm ความสว่างใช่ไหมอ่า อันนี้ก็คือ exercise สมมติว่าเราจะเปลี่ยน exercise ใช่ไหม
อืม
ลองเลื่อนดูมันจะมีอะไรบ้างนะครับ มีวิ่ง jogging นะ treadmill walking cycling นะครับ exercise bike มีอะไรยิมว่ายน้ำก็มี
นี่มีโยคะเต้นก็มี
dancing ใช่ โยคะก็มีเต้นก็มี
โอ้แกนกลาง
ถ้าเราจะทำอะไรเราก็กดเลือกได้เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะเข้าไปได้เลย เข้าไปใช้งานได้เลย อ่า skin temperature ก็มีอ่ะขึ้นแล้วของคุณเนะเห็นไหมแต่ผมยังไม่ได้ใส่มันก็จะไม่ขึ้นนะ
นี่ค่ะเนะสบายดีนะคะยังไม่เป็นไข้ค่ะ
อ่าสบายดี ยังไม่เป็นไข้
คือหน้าจอชัดแล้วก็ให้หน้าจอใหญ่มาก
อืม
แต่ใส่สบายนะ
อืม อืม
ไม่รู้สึกร้อนไม่ระคายเคืองเลยคือน้ำหนักโอเคเบา
อืม คือได้นาฬิกามานานมากๆแล้ว แล้วก็ใช้งานกับชาร์จมาสักสองครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้คือเราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าตัวนาฬิกาตัวนี้ก็คือตามที่เขาบอกเลยเป็น AMOLED Display ซึ่งสามารถที่จะอยู่ได้ใช้งานได้นานถึง เก้า วันนะครับ ซึ่งเป็น Daily Use นะ เป็น Daily Use ก็คือเราใช้ทั่วๆไป แต่ถ้าเราใช้โหมดแบบเป็น Saving Mode ก็คือเปิดเป็นโหมดที่ประหยัดพลังงาน มันก็จะได้ถึง สิบสี่ วัน ซึ่งก็คือครึ่งเดือน ผมว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะโอเคนะ เราไม่ได้เป็นคนที่เดินป่าหรือว่าเขาไปอยู่ในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมเออแต่ว่าประมาณสักเก้าวันสิบวันเนี่ยผมว่าโอเคคุณเนว่าไงการชาร์จ
ถือว่าโอเคเลยค่ะ
เอออาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยเนาะชาร์จอาทิตย์ละครั้งประมาณนี้นะครับ
อ่า
ตัวเซ็นเซอร์เขาก็เยอะนะ แล้วก็ตัวของจอเขาก็ชาร์จ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีการกินไฟบ้าง ความรู้สึกของคุณดาวก็คือเอาไปวิ่งมาเนี่ย มันก็มันก็กินแบตอยู่เหมือนกันนะฮะนิดๆหน่อย
อืม คือถ้าเปิดโหมดพิเศษที่ใช้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลืองแบตนิดนึงซึ่งเป็นเรื่องปกติของสมาร์ทวอชค่ะ
ๆอืม ใช่ ตัวเรือนเป็นยังไงบ้างคุณเนะดีไซน์เขาตอนนี้เราใส่กันอยู่นะ คนละคนละเรือนนะตอนนี้ใส่กันอยู่คนละเรือนนะครับ
ค่ะ
ตัวของดีไซน์เนี่ยผมว่ามันจะมีจุดเด่นอยู่ที่ความเรียบเรียบหรูด้วยวัสดุที่ออกไปทางแบบเงาเงา
อ่า
แล้วก็การแต่งตัวการใส่ชุดทำงาน หรือว่าการออกไปใช้ชีวิตทั่วไปปกติเนี่ยเนียนมากๆ ตัวนี้คือเป็นตัวที่เนียนมากๆนะครับ
เนียน คือใส่ไปในชีวิตประจำวันก็ดูดีใส่ออกกำลังกายก็ได้มันมีความแบบ
อืม ครับ ใช่
หน้าจอสวยและเนชอบตัวริงที่เป็นสีเงินของเขาคือเราชอบใส่เครื่องประดับเงินอยู่แล้วอะ
ใช่ ใช่ คุณเนทรู้ไหมตัวริงตัวเนี้ยก็เป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน
อ๋อถึงว่าทุกคน
ใช่ตัวตัวเงินเงินตัวเนี้ยเป็นเซ็นเซอร์เหมือนกัน
ส่วนหนึ่งของเซ็นเซอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวของการวัด body composition
อ่ามาแล้วค่ะ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ก็โอเคเนาะเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ heart rate
เมื่อกี้ heart rate อันนี้ เอส พี
เอส พี โอ ทู นะครับ หรือว่าตัวของออกซิเจนในเลือด นิ่ง ๆ ไว้ก่อนนะครับทุกคน ต้องใช้ความนิ่ง อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับของผม น้ำ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ body fat ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห เยอะจัง กล้ามเนื้อผมอยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม แล้วก็ บี เอ็ม ไอ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด
นิ่งไว้นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้น ฮึบ
อ๋อ
มาแล้วค่ะ
เป็นไง เท่าไหร่
น้ำ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ fat สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส เค เอ็ม คืออะไร เดาว่ามวลกล้ามเนื้อปะ
มวลกล้ามเนื้อ
มวลกล้ามเนื้อ ยี่สิบห้า กิโล อ่าบี
บีเอ็มอาร์
เอ็มอาร์ หนึ่งพัน
หนึ่งพันสามร้อย กว่ากว่า ตัว พี ที ที Index หรือว่าการวัด เราจะใช้เซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ อ่า คุณนี้ลองทำตามนะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ค่าความดันมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แปดสิบสี่ heart rate หกสิบสาม ก็ถือว่าโอเคปกตินะ ทีนี้ดูของคุณเนบ้างนะครับ เทคนิคเป็นไงบ้าง
นิ้วโป้งนิ้วเดียว
อืม ขึ้นละ อ่า มาละ เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเอ็ด เจ็ดสิบสองค่ะ ปกติไหมอะ
ค่อนข้างต่ำนะ
เอาเหรอ
ต่ำนิด แล้วก็ด้านหลังเป็นไง เซนเซอร์ของเขาเนี่ยก็เป็นเซนเซอร์ อี ซี จี นะครับ แล้วก็เป็นเซนเซอร์ heart rate นะ ทั่วไปนะครับ
เนี่ยตอนนี้มันกำลังกระพริบอยู่เลยค่ะ น้องเขากำลังวัดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพของเนอยู่
ตัวเรือนนะครับก็เป็น stainless steel นะด้านหลัง แล้วก็วัสดุที่เอามาใช้เป็นพลาสติกตรงกลางก็แข็งแรงดีก็คือเหมือนกับแบบเป็นมาตรฐานทั่วๆไปแล้วด้านหน้าเป็นโลหะ ด้านหลังเป็นโลหะ แล้วก็ตรงกลางเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับพลาสติกเนาะ composite
เขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะคุณสาแต่ใส่สบายมากเลยนะ
อืม เอ่อ
เออแล้วก็สายก็จะเป็นแบบ
อืม
คือค่อนข้างจะละมุนไม่ใส่แล้วไม่รู้สึกคันน่ะ
ครับ ตัวสายขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ ก็เปลี่ยนใช้ได้กับหลาย ๆ หลาย ๆ เส้น จริงๆเปลี่ยนใช้ได้หลาย ๆ แบรนด์เลย <laughs> เพราะ ยี่สิบสอง มิลนี้ค่อนข้างมาตรฐานนะในหลาย ๆ รุ่นนะครับ ตัวซิลิโคนก็ใช้ดีนะไม่เหม็น ใช้มาหลายวันแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ตัวเรือนดูทำความสะอาดได้ง่าย เงางามแล้วก็เนียบเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ แล้วก็น่าจะตอบโจทย์กับ คนที่ไม่ชอบนาฬิกาที่มันดูกีฬากีฬาเกินไปนั่นแหละอ่าโอเคครับ
อืม
เดี๋ยวพามาดูในแอปพลิเคชัน ASUS Health Connect เนี่ยนะครับก็คือข้อมูลของ Health Data ที่เรา เก็บมาจากตัวนาฬิกานะ อย่างตัว ความดันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แปดสิบ ก็เป็นปกตินะ heart rate ของผมก็ลงต่ำสุดจนถึง ห้าสิบ ครั้งต่อนาทีเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ average heart rate จะอยู่ที่ ห้าสิบแปด ช่วงนี้ก็ ถือว่ากำลังเรียกความฟิตมาเรื่อยๆนะครับ ตัว ของความดันก็ถือว่าปกติดีนะฮะ ดู heart rate นะครับ ก็วัดได้นี่ก็คือต่ำสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ประมาณนั้นนะครับ วันนั้นที่วัดก็เป็นวันที่ไปวิ่งยาว ดูข้อมูลถัดไปนะครับ เอส พี โอ ทู ก็คือออกซิเจนในเลือดก็วัดได้ Body Composition นะครับ ข้อมูลนี้มาเก็บไว้ ในนี้ การนอนหลับก็ถือว่าโอเคนะครับ วัดได้ปกติผมนอนไม่เยอะนะวัน ก่อนนอน ห้าชั่วโมง สี่สิบแปด เขาก็จะสามารถวัดการตื่นนอน อาร์ อี เอ็ม แล้วก็ Light Sleep และ Comfort หรือว่า Deep Sleep ให้ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าข้อมูลโอเคนะ ได้มาตรฐานเท่ากับมาตรฐานของนาฬิกาสุขภาพสมาร์ทวอทช์ทุกวันนี้นะครับ ตัวของ Temperature ตัวนี้จะเป็นทีเด็ดของเขาเลยนะ เพราะว่าในหลาย ๆ เรือนในตลาดเนี่ยยังไม่มีนะครับ ตัวของอุณหภูมิถ้าเกิดว่ามันขึ้นสูง เราก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไข้นั่นแหละ นะครับ ประมาณสัก สามสิบเจ็ด อย่างเงี้ยก็เริ่มแล้วนะครับ ผมว่าปกติมันจะอยู่แถวๆ สามสิบหก นี่แหละนะครับ ส่วนการวิ่งนะครับ ผลการวิ่งก็คือจะขึ้นตรงนี้ด้วย ที่วิ่งยาวที่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเอ็ด นาทีนะครับ วิ่งได้ สิบสาม โลวันก่อนนะครับ ก็มีแคลอรี่บอก เก้าร้อยเก้าสิบสอง นะฮะ และ step นี่เห็นไหม หมื่นเกือบหมื่นเก้านะครับ step นะครับ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะในแอป โอเค หลังจากที่เราลองเล่นกันแล้วเป็นไงบ้างคุณเนรู้สึกประทับใจไหม
สิ่งที่ประทับใจก็คือหนึ่งหน้าจอชัดสวยงามดีไซน์สวยงาม
ครับ อ่า
แล้วก็สองคือฟังก์ชันเขาเล่นง่าย คือปัดไปมาด้านข้างแล้วก็จะมีแบบเหมือนเหมือนกราฟิกที่ประกอบมันทำให้เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ
อ่าใช่ มันใช้งานง่าย ครับ ครับ
weather อะไรทุกอย่างคือง่ายมากขึ้นลงซ้ายขวา
ตัวของเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เด่นๆเลยเราสรุปกันเลยนะครับ ก็คือการนอนหลับ การนอนหลับเนี่ยแน่นอน เอส พี โอ ทู นั่นก็คือตัว ออกซิเจนในเลือดแน่นอนนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือ heart rate นะครับ heart rate เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ อี ซี จี ด้วย มันก็จะมีความที่ค่อนข้างที่จะ แม่นยำกว่าแบรนด์อื่นๆนะครับ ตัวที่น่าสนใจที่เพิ่มเข้ามาใน ในนาฬิกาตัวนี้ก็คือ temperature ของตัวร่างกายของเรานะครับ
อืม
เราก็จะเช็คได้นะครับ รวมไปถึงความดันด้วยอย่างที่ทำให้ดูนะครับ และ step และแคลอรี่ก็วัดได้ปกตินะครับ ทุกอย่างก็คือ อ่าอยู่ในนาฬิกาเรือนนี้เลยนะครับ ASUS VivoWatch หก มีน้ำหนักอยู่ที่ หกสิบ กรัม แล้วก็กันน้ำได้ที่ ห้า เอ ที เอ็ม ก็ถือว่าโอเค ใส่ว่ายน้ำได้ ใส่ออกกำลังกายได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัวนี้ทั้งหมดนะครับที่เล่าให้ฟังมาแล้วก็พาเล่นมานะครับ เป็นนาฬิกาที่ ไม่ได้เอนเอียงไปทางนาฬิกาวิ่งหรือออกกำลังกายมากนัก ออกแนวไปทางนาฬิกา wellness อย่างที่เขาว่าจริงๆ ก็คือเรื่องของสุขภาพ ใช่ไหมคุณเน
อา คือสามารถวัดค่าเกี่ยวกับสุขภาพในเชิงลึกได้
อ่า ครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาก็
อันนี้ต้องบอกว่าไม่ไม่เบานะ
จะว่า อืมไม่เบาแล้วก็ไม่ได้หนักเกินไปนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่ มีจุดเด่นของตัวเองแล้วกันนะครับถ้าเกิดในมุมมองของผมนะ
อืมอืม
ผมว่าคนที่ซีเรียสจริงๆ เรื่องของ heart rate หรือว่าเรื่องของความดันหรืออุณหภูมิ หรือสุขภาพอะไรตัวเองแบบนี้นะครับ มันตอบโจทย์เลยแหละนะครับ แต่การวิ่งการปั่นจักรยานออกกำลังกายอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ละเอียดยิบขนาดหรือว่าแบบให้ข้อมูลอะไรเราเยอะขนาดที่แบบว่าเหมือนนาฬิกาวิ่งทั่วๆไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่รักสุขภาพ
นาฬิกาตัวนี้วัดอุณหภูมิได้ คือสมมุติว่าวันไหนเราเริ่มตัวร้อนเนี่ยเขาก็จะเตือน
อืม อ่าใช่
มันทำให้เราไปปรับสิ่งแวดล้อมนะ อย่างเช่น เปิดแอร์หรืออยู่ในที่ที่อากาศถ่ายเทเพื่อรักษาร่างกายให้ยังคงมีสุขภาพดีอยู่ค่ะหรือวันไหนที่เนมันมีบางวันที่เนไม่สบายอุณหภูมิขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ครับ อืม อืม
นี่เรารู้ตัวเลยว่าเราจะต้องเตรียมตัวและ
ครับ
ดื่มน้ำให้มากขึ้น นอนให้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ช่วยปรับไลฟ์สไตล์ของเราให้มีสุขภาพดีขึ้นนะ
ถ้าเรารู้ก่อนใช่ไหมเรามีโอกาสที่จะตรวจสอบตัวเองได้ก่อนก่อนที่เราจะป่วย
ค่ะ
หรือว่ามีแนวโน้มที่จะป่วย
อืม
แน่นอนเราสามารถที่จะ ดูแลรักษาสุขภาพของเราได้ดีนะครับ รวมไปถึงเราสามารถที่จะส่งข้อมูลพวกนี้เก็บข้อมูลพวกนี้ส่งไปให้คุณหมอได้ด้วย คุณหมอก็จะสามารถที่จะ
อ๋อ
วิเคราะห์ข้อมูลของเราได้ด้วยเหมือนกัน
วิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นของเราได้เลย
ใช่เพราะว่าเราเรามีข้อมูลตลอดไง เช็คตลอดเลยร่างกาย
อ่า
มันไม่เหมือนกับตอนที่แบบ ไม่เป็นไรเสร็จป่วยแล้วก็ไปตรวจมันอันนั้นคือมันตอนท้ายสุดแล้ว แต่นี่คือเรารู้มาตลอดนะครับว่าแนวโน้มของเรามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ในตลาดตอนนี้นะครับ ผมก็มา review ให้ฟังประมาณนี้ละกันในวันนี้นะอ่าช่องทางซื้อหรือว่าช่องทางสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่เข้าไปในช่อง description นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอะไร หรือถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรจริง ๆ อยากจะสอบถามผมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็น review นาฬิกา ASUS VivoWatch หก
เย
ก็คือเป็น ASUS เรือน้แรกของพวกเราทั้งสองคน
ค่ะ
นะครับ จบการ review เพียงเท่านี้นะครับ ผมจ๋าแล้วก็คุณเนะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ASUS VivoWatch หก
ASUS VivoWatch หก
เย
เย้
้